วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ได้ไพ่ศึกษาเรียนรู้เข้าวัดเข้าวาเพราะนั่นคือชาววันอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอบโดดเด่น
อ่า อืม อืม
เฉพาะคนที่บุคคลที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการวางแผนการสอบนะครับจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับหรืออีกมุมหนึ่งคือชาวอาทิตย์ช่วงนี้คุณจะได้เข้าไปอยู่ในพิธีกรรม
อ๋อ อืม
มันจะเป็นการมาดูดวงการไปทำบุญการไปไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับแต่อีกมุมหนึ่งก็คือมันจะมีด้านดำด้านดำก็คือหมายถึงว่าวัดก็เข้าเหล้าก็กิน
อืม อืม
เพราะนั่นคือเช้าวันอาทิตย์นะครับคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะไปผับกลางคืนตักบาตรตอนเช้าเย็นสวดมนต์กลางวันนอนอะไรประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ
สองบุคลิกใช่ไหม มีเที่ยวด้วย
อะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่เคยเที่ยวก็ได้เที่ยวอืม
อะไรอย่างนี้เพราะนั่นคือชาวที่ในช่วงนี้จะเป็น2บุคลิก2ด้านคุณอาจจะไปเที่ยวด้วยแวะทำบุญซะหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อื ม ความสวยความงามได้ไหมอาจารย์โอ
ถูกต้องเพราะนั่นคือชาวที่ช่วงนี้คุณจะมีเกณฑ์รักสวยรักงาม
ค่ะ
เสริมความงามทำศัลยกรรมเติมความงามหรือคุณเป็นกูรูผู้รู้
อืม เรื่องความงาม
ความงามก็ได้นะครับเพราะใบนี้เป็นไพ่เหมือนครูบาอาจารย์
อืม
ผู้รู้กูรูก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นงานแน่นอนครับคุณจะมีความเป็นผู้รู้กูรูหรือเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นคนเก่งมีความสามารถความรู้เต็มเปี่ยม
อืม
คุณอาจจะได้ไปออกงานสังคมพบปะคนไปงานมีเกียรติมีสังคมเยอะมี
ค่ะ
พลังอำนาจบารมีพวกนี้คือช่วงนี้จะเป็นลักษณะมีคนยกย่องให้เกียรติ
อื
หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แผ่บารมีออกงานสังคมบ่อยนะครับแต่อีกมุมนึงในเรื่องงานคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการทำงานไม่ด้านเดียวทำงานหลายอย่างทำงาน2ด้านก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับรายได้ที่ไม่ได้มีทางเดียวมีรายได้มากกว่า1ทางนะครับและรายได้ที่มาเนี่ยจะมาจากพลังบารมีของคุณเอง
ม ค่ะ อ๋อ
นะครับหรือไม่ก็ความสามารถของคุณเองคุณอาจจะเป็นลักษณะเหมือนแนวความเป็นครูบาอาจารย์สอนสั่งแนะนำแนะแนวก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วก็เทวดาจะช่วยในเรื่องเงินทองอีกต่างหากนี่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคเรื่องความสวยความงามเรื่องเงินด้วยนะครับส่วนถ้าเป็นเรื่อง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าดวงการเมือง
ความรักนิดนึง
อ๋อความรัก
เรื่องความรักนะครับคุณก็จะมีดวงในเรื่องเกี่ยวกับด้าน2บุคลิก 1 พาคนรักไปทำบุญ
อ๋อ
2 พาคนรักไปเที่ยวผับเที่ยวเทคประมาณนี้เพราะนั่นคือชาวที่ช่วงอาทิตย์เดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์หรือ
<laughs>
พาคนรักไปผับเทคกลางคืนตอนเช้าพาไปตักบาตรก็ได้เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือชาวอาทิตย์ช่วงนี้คุณจะได้ไปทำบุญกับคนรักด้วยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วไม่ก็ได้สอนได้อบรม
อ๋อ ค่ะ อืม
การเมือง ชาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้ออกงานสังคม
อืม
พบปะคนเยอะแผ่บาลังบารมี
สร้างกระแส
นะครับแต่ก็อีกมุมหนึ่งก็คือก็จะมีเกณฑ์ที่จะคนรักคนชัง
อืม
นะเพราะนั่นคือชาวอาทิตย์เนี่ย
คนอิจฉาก็มี
ถ้าเป็นในเรื่องการเมืองนะก็จะมีคนที่ชอบและไม่ชอบคุณอยู่
อืม
ประมาณนี้แบ่งเป็น2ขั้วอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ครับสำหรับชาวนักการเมืองหรือคุณอาจจะต้องได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับหรือไม่ก็มีคนมาขอความรู้จากคุณ
อืม อืม เรียนรู้เพิ่ม
อ่ะนี่คือชาวอาทิตย์ครับผมครับ